สวัสดีครับวันอาทิตย์ช่วงบ่ายว่างๆนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ ข้างนอกเนี่ยดูเหมือนว่าลมมันจะแรงเหมือนว่ามันจะมีฝนด้วยนะ วันนี้ก็เลยกะว่าจะมานั่งประกอบเจ้า Beat Magnum คันนี้นะครับผมที่ซื้อมาจากคลิปครั้งก่อนนะครับ ก็จะมีตัว body นะครับผมข้างล่างก็จะมีในส่วนของแชสซีนะครับจะเป็นสีดำนี่คือแชสซีของ Beat Magnum นี่ก็เป็นแชสซีของ Beat Magnum นะครับจะเป็นแชสซี Super TZ นะยางนะครับผมล้อนะครับสีเขียวมะนาว กันชนหลัง ตัว roller อยู่ข้างในนะครับชุดเกียร์ จากที่ดูแล้วก็คือทั้งกล่องเนี่ยจะไม่มีมอเตอร์นะครับ ทำในส่วนของตัว ยัดไปเลย ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวต้องตัดออกมาก่อน นี่นะครับ body แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะติดสติกเกอร์ลงไปเนี่ยผมจะไปล้าง body ก่อนนะครับเพราะว่าตัว body เนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันนะครับที่จากการผลิตหรือว่าจากการที่เขาบรรจุลงกล่อง ก็จะไปล้างคราบน้ำมันออกก่อนไม่งั้นเนี่ยติดสติกเกอร์ไปปุ๊บในอนาคตอาจจะลอกได้นะครับโดยการล้างผมก็จะล้างด้วยน้ำยาซันไลต์นะครับน้ำยาล้างจานเราเนี่ยแหละนะครับล้างไปเลยเอาละเดี๋ยวเราจะมาติดสติกเกอร์กันนะครับนี่คือสติกเกอร์นะครับ วิ่งเสร็จแล้วติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอใส่ roller อีก2ตัวก่อน เอาละเสร็จแล้ว Beat Magnum นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ Beat Magnum นะครับผมครับผม เอาละแต่ว่ามันยังวิ่งไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่มีมอเตอร์ยังไงเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูมอเตอร์นะครับแล้วก็อยากจะลองวิ่งนะครับกับคันนี้